เป็นไงกราบโครงกรอาจารย์
โอ้โหสุดยอดอาจารย์พูดเก่งโครงกรเก่งขนาดนี้เพลงอาจารย์เอออยากรู้เลยถ้าอย่างนี้ขอเลยขออยากรู้เลยไอเพลงดังเพลงฮิตตั้งแต่เด็กนี้แต่งเองเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย มึงนี่ชอบไม่เตรียมนะสดๆตลอดเลยนะ
ต้องจัดอาจารย์ของจริงต้องจัด
ถ้าอย่างนั้นต้องเอา beatbox มาให้อาจารย์หน่อย
ต้องมีจังหวะต้องมี beatbox
อ่ะอ่ะ beatbox มา
นี่
ทำหลายอย่างกัน
อันนี้เป็น beatbox
นะยังไม่ทันให้มันเริ่มมันมันรู้
เริ่มก่อนเลย
นี่ดูจังหวะนี่นี่คือจะโชว์นะอาจารย์จะโชว์
อ่า อืม
โชว์ให้คนรู้ว่าของจริงเป็นยังไง
อ่ะ
คนเราทุกคนเกิดมาพออูแวะลืมตาก็คว้าหัวนมดูด
เฮ้ย
บางคนจนที่สุดไม่มีจะดูดต้องสูดยาดม
เฮ้ย
เพื่อนอาจารย์ยังอมนิ้วมือเพราะไม่มีเงินซื้อขนมขนม
อ่า
ทอฟฟี่เขามีไว้อมแต่ส่วนหัวนมเขามีไว้ดูด
เฮ้ยโอ้โห
เออ
ทำไม
เอาสัญญาณเลย
เออ
ไม่ร้องอย่างนี้ตั้งแต่เด็กโอ้โหไม่งั้นก็ดังตั้งแต่เด็กอาจารย์
เนี่ย นี่แหละเวลาสดๆจะเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
นะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์เนี่ยต้องแต่งไว้ให้
อ่า
ไฟฟ้านั้นดูดแล้วตายถ้าไม่สบายต้องอมปลอด
เฮ้ย
ไฟฟ้าดูดตอดดูดตอดแต่ถ้าอมปลอดมันดูดเฉยๆ
โย่
เป็นแท่งไม่แข็งไม่นิ่มถ้าหมอมาทิ่มรีบดูดได้เลย
ฮ่าฮ่า
ทีแรกอาจารย์ก็ไม่เคยนะ
ฮ่า
แต่ผมไม่สบายเลยควักมาดูดอืมพอละ ไปดูกันต่อดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนอาจารย์ดีกว่า
เออ
ไหนๆก็มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาดูขนาดนี้ละนี่แค่สถานที่หมาวิ่งนะดูดิไป
อยากเห็นเลยอยากเห็นเลย
เดี๋ยว
ถ้า
อาจารย์พาไปดูห้องนอน
กรงหมาใหญ่ขนาดนี้พี่เทพผมว่าห้องนอนอาจารย์แน่
ไป
ว่าแล้วนอยสวานสไตล์
เฮ้ย
เดี๋ยวพาไปดูกรงหมาเฮ้ย
ไม่แพ้แน่นอน
แน่นอนก็
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน ถึงเรียบร้อยแล้วแม่การตกแต่งที่แม่อาจารย์ตกแต่งไว้เป็นสไตล์แบบวินเทจสไตล์นะ
นี่คือห้องนอนอาจารย์
กึ่งเก่ากึ่งใหม่ นี่ห้องนอนนะไม่ใช่กุฏิพระ
แล้วแล้วใครตักผ้าเช็ดตัวไว้ตรงนี้
เป็นสไตล์วินเทจไง
อ่า
ขออาจารย์เหรอ
ขออาจารย์เป็นผ้าเช็ดตัว
ถึงว่า
เลยจะบอกไงว่าแม่อาจารย์เนี่ยตกแต่งเป็นแนววินเทจสไตล์
อ่า
เขาเรียกกึ่งเก่ากึ่งใหม่
อืมนะ
คล้ายๆกึ่งสุกกึ่งดิบ
ก็คือมีผสมผสานเลยทั้งใบใบสดใบแห้ง
ผสมผสาน ใช่
คือรวมอยู่ตรงนี้เลย
อาจารย์จะแบบมองเนี้ยอาจารย์จะแบบว่ามีสมาธิมากในการคิดเมนูทำอาหารต่างๆนี่ห้องนอนเจอห้องนอนอาจารย์
อืม โอ้โหเป็นห้องแยกด้วย
อันนี้ อันนี้ห้องรับแขก
อ่าห้องรับแขกฝั่งนี้
อันนี้ครับอันนี้ห้องอาจารย์
โอ้โหขออนุญาตดูห้องรับแขกหน่อยครับอาจารย์
อ่ะเชิญห้องรับแขกฮะฝั่งนั้น
อ๋อห้องรับแขกฝั่งนี้เหรอครับอืม
โอ้อาจารย์แล้วเอ้ยมีอาหารได้ด้วยเว้ย
ใช
อ่่า
นี่คืออาจารย์รู้ว่าว่าเราจะมาใช่ไหมเลยเตรียมอาหารให้
ใช่เลยเตรียมอาหารต้อนรับไว้อ่ะลองนอนดูลองนอนดูเวลาสะดวกสบายเห็นไหมเวลาอาจารย์วิปัสสนาเนี่ยอาจารย์จะตรงนี้
มันนอนได้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะสะดวกมากและอาจารย์เนี่ยต้องการความเป็น
อ่ะ
private สูงมากเห็นไหม
อ่า
เวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ยอาจารย์
ก็คือแยกเลยแยกโซนกันเลย
แยก ไม่ได้นะคือคุยกันได้อย่างเดียวแต่ว่าเวลาจะมาหากันแต่ตัวอาจารย์ไม่ได้
อืม อืมจะมาดูดมาอมคือก็คือแยกกัน
ไม่ได้คือต้องเรามีกั้นไว้เลยเพราะอาจารย์ต้องการความเป็นส่วนตัวมากคิดงานเขียนงานที่ห้องนี้หมดฮะ
อ่า อ๋อ
ดีไหม
ไอ้
ไม่
ออกเมื่อเนี่ยอาจารย์ private เลยนะเข้ามาไม่ได้
แต่ว่าแต่ว่าขอ อ่าอ่าคนละส่วนเลย
คนละส่วนเลย
คนละส่วนเลย
เห็นไหมพออาจารย์แบบไม่อยากเข้าใกล้ปุ๊บตอนช่วงโควิดนี่สำคัญมาก
อ่าต้องเว้นระยะ
ปุ๊บเนี่ยเข้ามาไม่ได้เลย
อ่าโอ้โห
ไอจามเนี่ยไม่ต้องรับรองเลยว่าไม่มีติดโควิด
อ่าเพราะว่ามันเว้นระยะทุกอย่างทำมาฟังก์ชันครบมีพัดลมมีไฟ
ใช่ ครบเลยอ่ะส่วนตัวเห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นลมโฟลส่วนตัว
อ่า อ่าขอดูฟังก์ชันการใช้งานหน่อยเพราะว่านี่คือบ้านอาจารย์ทำมาอย่างดีแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเขานอนยังไงในฐานะโอ้นี่น่าจะเป็นคนรถคนสนิทอาจารย์
เราใช่ไหม
คนสนิทเลย
นอนยังไงครับพี่พี่คือเขานอนตรงไหนอะเขานอนแขกแขกส่วนใหญ่นอนยังไง
ก็เดี๋ยวนอน
ส่วนใหญ่แขกนอนยังไง
นอน เนี่ยแขกมาแล้วก็นอน
อ่า
ใช่นอน
แขกนอนอย่างนี้
ใช่
ใช่เห็นไหม
แล้วเราจะ
ไม่นอนติดเลย
นอนนอนติดไม่ได้นอนติดไม่ได้ไม่ได้เลยต้อง
นอนติดปะ นอนติดไม่ได้ โอ้ต้อง
พอแขกทุกคนมาอาจารย์จะให้นอนท่านี้เขาเรียกว่าปางสายญาติ
อ่า
อ่า
เป็นการฝึกให้แข็งแรง
กลับบ้าน
เป็นการฝึกให้แข็งแรง
ตอนแขกกลับบ้านนี่คือซิกแพคขึ้นข้างตัวนี้
ใช่เพื่อนอาจารย์เลยไม่ค่อยมาบ้านเท่าไหร่อ่า
อ่า
นี่คือให้เห็นว่าวิถีความสมถะเนี่ยคนเราสามารถสร้างได้
อืม อืม
นะว่ารูปลักษณ์ภายนอกอาจจะเห็นว่าโหอาจารย์นี่เป็นเชฟทำอาหารระดับตำนานแต่ภายในเห็นไหมอาจารย์อยู่กินแบบสบายเรียบง่ายมาก
ครับ อืม ก็เหมือนกับว่าวันนี้เราก็ได้มาเห็นโอ้โหนี่คือเบื้องหลังของเจ้าของแชมป์
ใช่
เชฟกระทะทองแดงด้วย
ใช่
โอ้โหก็ได้เห็นแบบหลายส่วนเลยแต่ที่สำคัญหลายๆคนเข้ามาในบ้านอาจารย์ก็จะเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเดินทางมาทั่วโลก
ต้อง อืม
ของสะสมของที่ระลึกก็มีเยอะแต่การเดินทางแบบนี้พี่เทพอยากรู้ไหมว่าภาษาของคนคน
อืม
เฮ้ย
นี้ skill การใช้ภาษาไม่ธรรมดา
ไม่เคยได้ยินว่าอาจารย์ไปอยู่อังกฤษด้วย
ไปอยู่อังกฤษมา
มีช่วงหนึ่งไปเรียนได้ข่าวไปเรียนอังกฤษ
อืม
ใช่
มา
ไปเรียนแล้วก็เป็นเชฟ
อืมแล้วก็เกาหลีเขาก็เคยไปเป็นข่าวโด่งดัง
อ๋อเหรอ
อืม
ใช่
ไปด้วยเหรอเกาหลีด้วยเหรอ
เกาหลีก็ไปข่าวโด่งดังล่าสุดไปโซนยุโรป
เออ
ไปไหนวะ
ฝรั่งเศส
เฮ้ย
เออ
อ่ะฝรั่งเศสคนนี้ก็ต้องได้
ได้ทุกภาษา
ผมเพราะว่าการทำอาหารฟิวชั่นเห็นไหมครับไทยฝรั่งเศสไทยเกาหลี
อ่า
อืมอ๋ออ๋อใช่ใช่
คือ
ได้หมด
อาจารย์ฟิวชั่นมาหมดอาจารย์ก็ไปมาหลายประเทศจริงๆ
ได้หมด ไปมาเยอะถ้าเล่าเนี่ยเล่ายาวแต่ว่าจะเล่าขอเล่านอกได้ไหมเพราะว่าตอนนี้กำลังใช้รองเท้าเหยียบที่นอนอาจารย์กันอยู่
อืม อืม ได้ครับ อ๋อโอ้โหสกปรกด้วย
ไม่ได้นะเรื่องความสะอาดนี่อาจารย์ซีเรียสมากเชิญออกเลยเชิญออกเลย
ได้ ได้โอ้โหขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหลืมลืมถอดด้วยลืมถอดด้วยอาจารย์ขอโทษ
ใส่รองเท้ามาเข้ามาด้วยโอ้โหตายแล้ว
เชิญออกเลยเชิญออกเลย
ตายแล้วโอ้โหสะอาดอีกสะอาดจริงๆอืม
นี่มาดูระบบระบบ safety ของอาจารย์ นี่เป็นระบบ automatic
อ่าอ๋อนี่ที่บอกนำเข้ามาจากประเทศเยอรมันใช่ไหมที่เขาที่เขาวิเคราะห์ไอ้เรื่องระบบความปลอดภัย
เยอรมัน ถูก เนี่ยพอเราปิดปุ๊บบานนี้ปุ๊บมันจะไม่ล็อก
อ่า
เอ อ
นี่เป็น auto
เฮ้ย
เฮ้ยจริงว่ะ
เราต้องใช้เท้ากระทุ้งเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็เอาไหล่ดัน
อ่า คือถ้าคนปิดไม่รู้ก็คือทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่รู้โจรมาเลยขโมยไม่ได้ไง
อืม
ปิดปุ๊บเอาเท้ายันเสร็จแล้วเอามือนี่ล็อก
ครับ
ล็อกไม่ได้
ล็อกไม่ได้
นี่ต้องดันทีนึงแล้วเอาเข่าแทงแล้วก็ล็อก
อ่า
ต้องใช้แรงต้องใช้แรงฝึก
นี่คือการล็อก
ฝึกกล้ามเนื้อป่ะ
เห็นไหม
ถึงว่านี่คือระบบ Security ที่ทำให้โจรไม่ไม่ขโมย
ไม่มีใครขโมยได้
ใช่เขาไม่ได้
อาจารย์อยู่ข้างในนะแต่แม่อาจารย์ล็อกข้างนอก
ฮะ เออ
ใช่ตัวก็ออกไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยเป็นระบบใหม่
ล็อกยันตัวเอง
ใช่
อืม